เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณนะครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณนะเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับญาติของเขาคนหนึ่งที่ต่างจังหวัด ผมขอแนะนำตัวคุณนะนิดนึงแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วคุณนะตอนนี้เขาเป็นคุณหมอนะ แต่ว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นนี้มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณห้าหรือว่าหกปีก่อน ห้าหรือหกปีก่อนคุณนะเขายังเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่เลยครับ แต่ว่าณปัจจุบันเขาเรียนจบแล้วนะครับ แล้วก็มาใช้ทุนอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง อย่างที่ผมบอกไปครับ เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณณโดยตรง เรื่องมันแค่เกือบเกือบเกี่ยว แต่ว่าคุณณเองเนี่ยแหละครับ อยู่ในเหตุการณ์ แล้วก็รู้ถึงเรื่องราวทุกอย่าง คุณณเขาบอกว่าจริงๆตัวเขาเองก็เป็นเด็กกรุงเทพทั่วไปเนี่ยแหละ ไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าเพื่อนคนอื่นๆเลย เพียงแต่ว่าคุณแม่ของคุณณเขาเป็นคนต่างจังหวัดครับ เป็นคนที่สุโขทัยเนาะ สุโขทัยนี่คือภาคไหนเอ่ย น่าจะเป็นภาคกลางตอนบนถูกไหม หรือว่าภาคเหนือตอนล่างประมาณนั้นนั่นแหละครับ เขาก็จะเหมือนครอบครัวทั่วไปนะ ครอบครัวคุณนะ ก็คือในช่วงวันสงกรานต์ หรือไม่ก็ช่วงวันปีใหม่ พ่อกับแม่แล้วก็คุณนะก็จะไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด แล้วในปีนั้นนั่นแหละครับ มันเหมือนทุกปีก็คือในช่วงปีใหม่คุณนะกับครอบครัวก็กลับไปเยี่ยมญาติแม่ที่สุโขทัยใช่ไหม พื้นเพของแม่เขาเป็นคนสุโขทัย มันก็จะเหมือนกับว่าเหมือนบ้านนอกเหมือนชนบททั่วไปครับคุณผู้ฟัง บ้านญาติญาติจะอยู่ติดๆกันในตำบลเดียวกัน อยู่ในหมู่เดียวกันนั่นแหละ ซึ่งที่น่าสนใจคือบ้านหลังหนึ่งมันเป็นบ้านของยายทวดคุณนะ ซึ่งยายทวดคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นญาตินะ แต่ก็ไม่ใช่สายเลือดโดยตรงของคุณนะ เหมือนกับว่าคุณนะเป็นหลานเขานั่นแหละครับ และก็แน่นอนครับคุณผู้ฟังการที่กลับไปบ้านต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลแบบนั้น มันก็จำเป็นจะต้องไปนอนค้างเนาะ ซึ่งคุณน้าเขาบอกผมว่าปกติแล้วในทุกๆปีคุณน้าเองก็ไปนอนค้างปกตินั่นแหละ แต่ว่าปีนี้มันพิเศษหน่อย เพราะว่าพอคุณน้ากับครอบครัวไปถึงบ้านที่สุโขทัย เรื่องราวแปลกๆที่คุณน้าจะต้องจำไปตลอดชีวิตมันก็เกิดขึ้น ด้วยความที่ญาติทางฝั่งแม่ของคุณนะเป็นคนพื้นที่เนาะคุณผู้ฟัง แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นต้นตระกูลของตำบลนั้นเลย ค่อนข้างจะมีฐานะกันทุกครอบครัวครับ และคนสมัยก่อนเนี่ยการที่เขาปลูกบ้านใช่ไหม ยิ่งเป็นบ้านโบราณนะคุณผู้ฟัง ถ้าเป็นบ้านไม้สักบ้านเรือนไทยแบบนี้ยิ่งรู้ใหญ่เลยว่าเป็นคนมีฐานะ นั่นแหละครับ มันจะมีบ้านญาติของคุณณหลังหนึ่งที่เป็นยายทวดที่อายุเยอะที่สุดในตระกูลเลย ยายคนนี้เขาชื่อว่ายายวาน ถ้าหากนับอายุณปัจจุบันนะครับ ในตอนที่คุณณเกิดเรื่อง ตอนที่ไปเยี่ยมแกในปีใหม่ปีที่เกิดเรื่องนั่นแหละ ยายวานจะอายุ เก้าสิบ กว่าๆ และร่างกายของแกเนี่ยก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงไปแล้วนะครับ เป็นคุณยายที่อายุเยอะแล้วก็แทบจะทานอะไรไม่ได้แล้ว แน่นอนครับคุณผู้ฟังถ้าอายุเยอะขนาดนั้นแล้วเป็นผู้ป่วยติดเตียงปกติเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอก เพียงแต่ว่าเรื่องแปลกมันอยู่ตรงนี้ คือถ้าเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วทานอะไรไม่ได้ไม่นานนักก็คงจะเสียชีวิตใช่ไหมล่ะครับแต่ยายวานนี่แปลกแปลกกว่าผู้ป่วยคนอื่นๆเพราะว่ายายวานกินอะไรไม่ได้วันๆหยอดได้แต่น้ำข้าวต้มอย่างเดียวแต่ยายแกก็ลากสังขารตัวเองอยู่มาถึง สามสี่ ปีคือตลอด สามสี่ ปีที่ผ่านมายายแกไม่เคยใช้ฟันเคี้ยวอะไรเลยนะครับคุณผู้ฟัง คนที่ดูแลเนี่ยลูกหลานที่ดูแลอยู่ในบ้านยายวานเขาก็ได้แต่หยอดน้ำข้าวต้มหรือไม่ก็ให้อาหารทางสายยางแต่ปกติแล้วคนดูแลเขาบอกนะครับว่าเขาจะหยอดแค่น้ำข้าวต้มเท่านั้นเพราะว่าไม่ว่าจะให้อาหารอะไรไป ยายเนี่ยจะสำลักออกมาหมดเลยแต่ถ้าเป็นน้ำข้าวต้มปกติยายจะทานได้ และคุณผู้ฟังครับ มนุษย์ปกติที่ไหนจะกินแต่น้ำข้าวต้มแล้วก็อยู่มาได้สามปี และด้วยน้ำเวลาตอนนั้นนะครับ คุณน้าเองเขาก็เป็นนักศึกษาแพทย์เนาะทุกครั้งที่เขาไปหายายวานเนี่ยยายวานก็เหมือนกับว่าแกจะไม่มีสติแล้วครับนอนเฉยๆเหมือนกับว่านอนให้ลูกหลานกราบไหว้เป็นสิริมงคลนั่นแหละ และยายวานเนี่ยแกก็แปลกนะคุณผู้ฟังเพราะว่าปกติถ้าเกิดว่าลูกหลานคนอื่นๆไปหาหรือว่าเข้าไปหาไปไหว้อะไรเนี่ยยายแกจะไม่มี action อะไรเลย ในทุกๆปีครับที่คุณณไปหายายแก ปกติแล้วคุณณก็จะยกมือไหว้จะกราบแกปกติเนี่ยแหละ โดยที่ลูกหลานทุกคนที่ไปหาเนี่ยก็ทำแบบเดียวกันนะครับแต่ว่ายายแกนอนนิ่งๆแต่ถ้าเกิดเป็นคุณณไปหาแล้วก็ไหว้ยายยายแกจะหันหน้ามาหาแล้วก็เหมือนกับว่าพยายามจะลุกขึ้นเหมือนกับว่ายายแกชอบคุณณเป็นพิเศษหรือไม่ก็รักคุณณเป็นพิเศษทั้งๆที่คุณณเขาบอกผมว่าคุณณไม่เคยมีความสัมพันธ์อะไรกับยายแกเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งพอมันเป็นแบบนั้นครับพวกญาติพี่น้องเขาก็เลยชอบชอบให้คุณณมาหายายบ่อยๆเพราะว่ายายแกดูมีชีวิตชีวา แต่ทุกคนไม่รู้เลยว่าการที่ยายแกมีพฤติกรรมแปลกๆแบบนั้นเหมือนกับว่ายายแกไม่ได้หวังดี คุณน้าเขาบอกผมนะครับในครั้งสุดท้ายที่เขาเข้าไปหาคุณยายก่อนที่ยายแกจะเสียชีวิตเนี่ยตอนที่เข้าไปไหว้ยายปกติแล้วมันก็จะได้กลิ่นแบบเป็นกลิ่นคนแก่ทั่วไปใช่ไหมแต่ครั้งสุดท้ายที่เข้าไปไหว้ยายแกคุณน้าบอกว่าคุณน้าได้กลิ่นเหมือนกับว่าเป็นซากศพเป็นซากอะไรเน่าๆสักอย่างลอยออกมาจากตัวยายและคุณน้าเองเนี่ยก็ได้กลิ่นคนเดียวด้วยเพราะว่าญาติพี่น้องคนอื่นๆที่นั่งล้อมวงอยู่ทุกคนต่างทำสีหน้าปกติ มีแต่คุณณเนี่ยแหละครับตอนที่ยกมือไหว้ยายตัวเขาเองเหม็นจนต้องปิดจมูกจนพ่อกับแม่เขาถามเลยว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งคุณน้าเองก็พยายามรักษาน้ำใจญาติๆนะครับบอกว่าไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วคุณน้าเขาบอกว่าเหมือนกับกลิ่นของอาจารย์ใหญ่เลยเวลานักศึกษาแพทย์เขาเรียนอนาโตมีใช่ไหมครับคุณผู้ฟังมันก็จะมีเนาะร่างอาจารย์ใหญ่ต้องผ่านู่นผ่านี่เพื่อศึกษาคุณน้าบอกว่ากลิ่นของยายแกเนี่ยเหมือนเปียบเลยเหมือนกับว่าซากเน่าแต่เป็นซากเน่าที่ไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนเอาไว้กลิ่นมันโชยเหมือนกับว่าเครื่องในของยายแกมันเน่าไปหมดแล้วเพราะว่าคุณน้าสังเกตเห็นครับว่าท้องของยายป่องป่องเหมือนกับว่าอวัยวะภายในมันบวมแล้วก็อืด และหลังจากวันนั้นครับด้วยความที่มันเป็นเทศกาลปีใหม่เนาะเวลากลับบ้านแต่ละทีครับ คุณน้ากับครอบครัวก็จะอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดยาวอย่างน้อยก็สามวันเป็นอย่างต่ำ ในคืนวันนั้นหลังจากที่คุณน้ามาไหว้ยายแล้วคุณน้าก็ถามพ่อกับแม่ว่าตอนที่มาหายายที่บ้านไม้เนี่ย พ่อกับแม่ไม่ได้กลิ่นหรือไงมันเป็นกลิ่นเหมือนกับว่ามันเหม็นเน่าหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ซึ่งพ่อกับแม่เขาก็ส่ายหัวนะครับรวมถึงคุณป้าด้วยป้าที่เป็นคนอยู่กับยายป้าคนดูแลยายเนี่ยแหละป้าเขาบอกว่าป้าก็ดูแลยายทุกวันนะเช็ดตัวให้ยายทุกวันป้าเขายังไม่เห็นได้กลิ่นอะไรเลยมีแต่คุณณะเนี่ยแหละที่เข้าไปไหว้ยายแล้วยายหันหัวมามองแล้วเหมือนกับว่ายายเขาจะยิ้มเพราะว่าเขาถูกใจคุณณะ โดยที่หลังจากนั้นครับหลังจากมื้อเย็นของวันนั้นป้าก็บอกว่าพักนี้เนี่ยที่บ้านเนี่ยมันมีเรื่องแปลกๆแปลกยังไงรู้ไหมครับคุณผู้ฟัง คือปกติแล้วครับที่บ้านป้าของคุณณะเนี่ยก็คือบ้านหลังเดียวกับที่ยายแกอยู่นะป้าเขาจะซื้ออาหารสดแช่ไว้ในตู้เย็นเพื่อจะทำกับข้าวเองตามสไตล์คนบ้านนอกที่บ้านนอกครับคุณณะเขาบอกผมว่าปกติแล้วเขาจะไม่ซื้อข้าวข้างนอกกินกัน ชาวบ้านทั่วไปจะซื้ออาหารมาทำกินกันเองและป้าเขาก็บอกว่าพักหลังๆเนี่ยก่อนช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาไม่ถึงเดือนนี่เอง ที่บ้านมันเกิดเรื่องราวแปลกๆ แปลกตรงที่ว่าในตู้เย็นเนี่ยพวกของสดทั้งหลายมันชอบมีของหายไป แล้วการหายของของเนี่ยมันหายแบบแปลกๆอย่างเช่นเนื้อหมูเนื้อไก่ใช่ไหมครับที่ถูกแช่ไว้ในตู้เย็น เนื้อหมูเนื้อไก่ในตู้เย็นเนี่ยมันหายหายโดยจับมือใครดมก็ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีใครอยู่บ้านมีแต่ป้ากับยายทวดเนี่ยแหละที่อยู่บ้านไม้หลังนี้ แล้วทีนี้ไอ้ของที่มันหายเนี่ยมันไม่ได้หายทั้งชิ้นครับมันหายแบบแหว่งๆเหมือนกับว่ามีคนเปิดตู้เย็นแล้วก็มากัดเนื้อไปคำหนึ่งอะไรทำนองนั้น ป้าเขาบอกว่าถ้าหลังจากนี้เนี่ยมันยังหายต่อเนื่องป้าจะเก็บตังค์แล้วก็ติดกล้องวงจรปิดแล้ว เนื่องจากป้าเองเขาก็กลัวขโมยกลัวโจรเหมือนกันครับเพราะว่าบ้านหลังนี้มันไม่มีผู้ชายอยู่เลยป้าเองก็อายุเยอะส่วนยายทวดก็นอนติดเตียง ซึ่งนี่แหละครับมันคือเรื่องราวแปลกๆเรื่องแรกที่เกิดขึ้น ซึ่งในคืนวันเดียวกันนั้นนั่นแหละครับด้วยความที่มันเป็นฟีลบ้านต่างจังหวัดเนาะคุณผู้ฟังเวลาญาติๆหรือว่าลูกๆหลานๆมาเยี่ยมเนี่ยทุกคนก็จะกางมุ้งแล้วก็นอนรวมกัน ในคืนนั้นครับคุณณกับพ่อแม่ก็นอนที่เรือนไทยของยายทวดเนี่ยแหละ แล้วทีนี้ด้วยมุมการนอนของคุณณคุณณเขาแยกเตียงใช่ไหมเหมือนกับว่าเขาแยกฟูกแยกมุ้งจากพ่อแม่ ในตำแหน่งที่คุณณนอนถ้าหากว่าลุกขึ้นก็จะสามารถมองไปยังแคร่ของยายวานได้คือมองเห็นยายอยู่ที่ปลายเท้าครับแต่ว่าตำแหน่งเนี่ยมันไม่ได้ติดกันนะเหมือนกับว่าเป็นคนละมุมโถงกันเลย และในช่วงกลางดึกของคืนวันนั้นในขณะที่คุณณกำลังนอนหลับอยู่ตัวเขาเองดันได้ยินเสียงหมาหอนร้องดังลั่นซอยไปหมด ไม่รู้เหมือนกันว่ามันนัดกันมาร้องหรือเปล่า เสียงหมามันร้องดังหอนส่งกันไปส่งกันมาจนคุณณที่นอนหลับไปแล้วรู้สึกตัวแล้วก็ตื่นขึ้นมาด้วยความงัวเงีย แล้วมันก็แปลกนะครับคุณผู้ฟังในคืนวันนั้นคุณณบอกว่าหมามันหอนกันเสียงดังมากแต่ว่าคนในบ้านไม่มีใครตื่นเลยสักคนทั้งๆที่ทุกคนนอนรวมกันอยู่ที่โถงมีคุณณคนเดียวเนี่ยแหละที่ลุกขึ้นมาจากที่นอน ตอนที่ลุกขึ้นมาครับเขาก็คิดว่าเดี๋ยวเขาลุกไปเข้าห้องน้ำหน่อยดีกว่า และทันทีที่คุณณลืมตาขึ้น ภาพตรงหน้ามันก็ทำให้เขาสะดุ้งเพราะว่าที่แคร่ของยายวาน คุณณเห็นว่ายายทวดลุกขึ้นมานั่งเฉยเลย ทั้งๆที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับคุณผู้ฟังเพราะว่ายายแกเป็นผู้ป่วยติดเตียง และไอ้การลุกขึ้นมานั่งของยายวานที่คุณณเห็นแกก็ลุกขึ้นมานั่งเหมือนคนนั่งปกตินั่งนิ่งๆตาลอยๆแล้วก็ปากบ่นพึมพำอะไรสักอย่างเหมือนกับว่ายายแกกำลังท่องหรือไม่ก็กำลังสวดมนต์อยู่ ซึ่งทันทีที่คุณณเห็นแบบนั้นครับตัวเขาก็รีบขยี้ตาใหญ่ รีบขยี้ตาแล้วก็มุดออกมาจากมุ้ง แต่ว่าพอคุณณเขามุดออกมาจากมุ้งและหันหน้ามองไปทางแคร่ของยายทวดอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าคุณณเขาดันเห็นว่ายายทวดแกดันนอนด้วยท่าปกติ เหมือนกับว่าแกนอนติดเตียงเหมือนทุกๆวันนั่นแหละครับแล้วแกก็นอนหลับด้วย คุณณในตอนนั้นเขาก็เลยงงใหญ่ว่าสิ่งที่เขาเห็นเมื่อกี้เนี่ยเขาตาฝาดหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเพราะความงัวเงียที่ทำให้เขาตื่นขึ้นมาเห็นภาพอะไรแปลกๆหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอาจจะสลึมสลือแล้วก็ฝันไปก็ได้ใครจะไปรู้ นั่นแหละครับมันเป็นเรื่องราวปริศนาที่คุณณเขางงจนกระทั่งในคืนวันนั้นผ่านไป ในเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยเรื่องราวแปลกๆมันก็ทวีความรุนแรงขึ้นอีก เพราะว่าปกติแล้วเวลาคุณณเข้ามาเยี่ยมยายมาเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับในช่วงกลางวันเนี่ยพวกผู้ใหญ่เขาก็จะออกไปยิงนกตกปลาไปสังสรรค์กันแต่คุณณไม่ชอบครับไม่ดื่มด้วยแล้วก็ไม่ชอบทำกิจกรรมอะไรพวกนี้คุณณก็เลยถือโอกาสไปที่วัดแล้วก็ไปนั่งเล่นที่วัดในชุมชนเนี่ยแหละ บังเอิญเหมือนกันครับคุณณไปเจอกับลุงสัปเหร่อลุงสัปเหร่อที่เป็นญาติห่างๆของคุณณอีกทีนึง คือด้วยความที่ตรงนั้นมันเป็นตำบลที่ไม่ได้ใหญ่เนาะคุณผู้ฟัง บ้านแต่ละบ้านเนี่ยก็รู้จักกันหมด แล้วก็เป็นญาติพี่น้องดองกันมาทั้งนั้นเลย เพียงแต่ว่าจะเป็นญาติที่สนิทหรือว่าไม่สนิทแค่นั้น คุณน้าเขาบอกนะครับว่าลุงสัปเหร่อที่วัดเนี่ยจริงๆแล้วก็ใช้นามสกุลเดียวกันกับแม่คุณน้าเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าพอแม่เขามาแต่งงานกับพ่อ แม่เขาก็เลยเปลี่ยนนามสกุล และคุณน้าเองตอนเกิดมาก็ใช้นามสกุลพ่อเหมือนกัน แต่พอคุณน้าไปเจอลุงสัปเหร่อที่วัด คุณน้าเขาก็จำได้ครับว่าลุงคนนี้เนี่ยเขาเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วลุงสัปเหร่อก็จำคุณน้าได้เหมือนกัน ว่าคุณน้าเป็นลูกของยายคนนั้นคนนี้ ตอนที่เจอกันลุงสัปเหร่อแกก็ทักนะครับ ทักคุณน้าว่าเป็นไงหมอ กลับมาเยี่ยมบ้านเหรอ อะไรทำนองนั้นครับ เป็นคำสนทนาเป็นคำทักทั่วไปที่เหมือนชาวบ้านเขาทักกันนั่นแหละ ซึ่งคุณน้าเองก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับ ทักทายลุงแกไปตามปกติ แต่มันมีอยู่คำหนึ่ง มันเป็นคำที่ทำให้คุณน้าเอะใจ คุณน้าเขาบอกว่าเขาก็จำไม่ได้นะ ว่าเขาคุยอะไรกับลุงสัปเหร่อแกบ้าง และคุยไปคุยมามาเข้าเรื่องยายวานได้ยังไงก็ไม่รู้ เหมือนกับว่าคุณน้าพูดเรื่องยายวานให้ลุงสัปเหร่อฟังครับ แต่พอลุงสัปเหร่อแกฟังเรื่องของยายวาน ลุงแกก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไป และจู่ๆลุงแกก็พูดขึ้นมาว่าอีกไม่นานหรอก อีกไม่กี่วันพระ เดี๋ยวยายวานแกก็ตายแล้ว ตอนนั้นคุณน้าเองก็งงใหญ่เลย ว่าจู่ๆทำไมลุงสัปเหร่อแกมาแช่งยายทวดแบบนี้ โดยที่ลุงแกก็ให้เหตุผลนะครับ ว่าถ้าคุณน้าไม่เชื่อเนี่ย คุณน้าก็ลองกลับไปมองที่ท้องยายวานดูสิ ตอนนี้เนี่ยท้องยายวานน่าจะบวมเต็มที่แล้ว ที่มันบวมมันเป็นเพราะว่าอวัยวะภายในของยายวานมันหยุดทำงานไปแล้ว และลุงแกก็ย้ำว่าไม่นาน อีกไม่เกินสองวันพระ ยายวานเนี่ยต้องมาเผาที่วัดแห่งนี้แน่นอน ซึ่งพอหลังจากที่คุณณไปเจอลุงสัปเหร่อที่วัดพูดแบบนี้ครับ ตอนที่กลับมาที่บ้านคุณณก็ฟอร์มไปไหว้ยายอีกทีนึงนะ เหมือนกับว่าไปนั่งคุยกับยายนั่นแหละ คุยให้ยายฟังทั้งๆที่ยายแกก็ตอบกลับมาไม่ได้หรอก ได้แต่มองแล้วก็กระพริบตา เพราะว่ายายแกเป็นผู้ป่วยติดเตียง คุณน้าไปสังเกตครับว่าท้องของยายวานเนี่ยโตขึ้นมาจริงๆ โตกว่าเมื่อวานอีก คุณน้าเขาบอกว่าเมื่อวานตอนที่เขามาถึงบ้านของยายวาน เขาก็คิดอยู่แล้วว่าทำไมท้องของยายโตจัง แต่ครั้งนี้หลังจากที่ลุงสัปเหร่อแกทัก พอคุณน้ากลับมาสังเกตที่ท้องของยายแกอีกทีนึง ท้องของแกพองกว่าเดิม เหมือนกับคนท้องเลยครับคุณผู้ฟัง และยิ่งไปกว่านั้นก็คือกลิ่นเน่า กลิ่นเน่าของยายแกมันเริ่มฉุนหนักขึ้นหนักขึ้น และมันก็น่าแปลก เพราะว่ามันก็เหมือนเมื่อวานอีกนั่นแหละ ที่ไอ้กลิ่นที่ว่านี้มีคุณน้าคนเดียวที่ได้กลิ่น ญาติญาติคนอื่นๆที่นั่งอยู่ที่โถงกลางบ้านไม่มีใครเอะใจ แล้วก็ไม่มีใครได้กลิ่นเลย ซึ่งพอมันเป็นแบบนั้นครับ คุณน้าเองก็อยู่กับยายแกได้ไม่นานหรอก ไม่นานนักตัวเขาก็ถอนตัวออกมา เพราะว่าเขาทนกลิ่นไม่ไหวจริงๆ และไอ้คืนที่สองนี้เนี่ยแหละครับ คุณนะเขาบอกว่ามันเป็นคืนที่เขาเจอเรื่องหนักที่สุดในชีวิตเลย แล้วมันก็เหมือนเรื่องบังเอิญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคุณนะเขาบอกผมว่าหลังจากที่เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นแล้ว ตัวเขาเองก็มานั่งไล่ดูย้อนหลัง ปรากฏว่าไอ้คืนที่สองที่เขานอนที่บ้านยาย วันนั้นมันคือวันพระ ซึ่งในคืนวันนั้นครับ คุณนะเขาก็บอกว่ามันก็เหมือนคืนแรกที่เขานอนเนี่ยแหละ ญาติๆทุกคนนอนรวมกันอยู่ที่โถงกลางบ้าน โดยที่มีคุณนะแยกมุ้งนอนอยู่คนเดียว ซึ่งในช่วงกลางดึกของคืนวันนั้นครับ คุณนะเขาก็คิดว่าเขานอนอยู่แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขาแน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก เหมือนกับว่ามันมีตัวอะไรสักอย่างมานอนทับอกเขาอยู่ ในตอนแรกเขาก็คิดนะครับว่าน่าจะเป็นไอ้ด่างหรือเปล่า เป็นหมาที่บ้านยายคุณนะเนี่ยแหละที่คุณนะชอบไปเล่นกับมัน มันน่าจะมานอนใกล้คุณนะ แต่เปล่าเลยครับ เพราะว่าทันทีที่คุณนะลืมตาขึ้น สิ่งที่นั่งทับอยู่บนหน้าอกคุณนะ สิ่งสิ่งนั้นก็คือยายวาน อยู่ๆยายแกมาคุกเข่าแล้วก็นั่งทับอกคุณนะ พร้อมกับเอามือทั้งสองข้างจับแขนคุณนะ เหมือนกับพยายามขึงคุณนะไว้ไม่ให้คุณนะขยับ คุณนะในตอนนั้นเขาก็พยายามดิ้น แต่แปลกมากเลย เพราะว่ายายเป็นผู้ป่วยติดเตียง แต่ว่ากำลังของยายแรงของยายเยอะมากๆ เยอะจนถึงขั้นตรึงคุณนะไม่ให้ขยับตัวได้ และมันก็เหมือนคุณนะเขาโดนผีอำ เพราะว่าเขาพยายามจะร้องพยายามจะอ้าปาก แต่เสียงมันไม่ออกมาจากปาก ทั้งแขนทั้งขามันตึงแล้วก็ชาไปหมด ซึ่งพอคุณนะลืมตามาเห็นยายวานแกทำท่าทางแปลกๆแบบนั้น จากที่เขาตกใจอยู่แล้วที่อยู่ๆยายแกลุกขึ้นมาจากเตียงได้ยังไง ทั้งๆที่ยายแกเป็นผู้ป่วยติดเตียง ยายแกขยับปากแล้วก็พยายามพูดด้วยน้ำเสียงอันแหบแห้ง มันเป็นน้ำเสียงที่คุณนะไม่ได้ยินมานานหลายปี และคุณผู้ฟังครับ ทุกครั้งที่ยายแกขยับปาก กลิ่นเน่ามันโชยออกมาจากในปากแก เหมือนกับว่าอวัยวะภายในของยายวานมันเน่าไปหมดแล้ว ยายวานค่อยๆพูดด้วยเสียงที่แหบแห้ง ยายแกบอกว่ามึงเนี่ยแหละมารับช่วงต่อกูที กูรอมึงมานานแล้ว ลูกหลานคนอื่นๆมันไม่ได้เรื่อง ดวงมันไม่ดี มีแต่มึงเนี่ยแหละ ที่จะพอเป็นร่างของกูได้ ซึ่งพอคุณณได้ยินสิ่งที่ยายแกพูดแบบนั้น ตัวเขาก็พยายามดิ้นใหญ่เลย แต่ไม่ว่าจะดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่หลุด จนกระทั่งยายวานที่กำลังนั่งทับอกคุณณอยู่แกอ้าปากออก แล้วมันก็เหมือนกับว่ามันมีน้ำลายยืดออกมาจากปากยายวานแก แล้วก็หยดลงมาใส่หน้าคุณณ คุณณพยายามปิดปากไม่ให้น้ำลายแกไหลเข้ามาในปาก และไม่นานนัก ยายแกคงเห็นแล้วมั้งครับว่าคุณณขัดขืน ยายเขาก็เลยตะโกนใส่หน้าคุณณว่ามึงอ้าปากเดี๋ยวนี้ รับช่วงต่อจากกูไป แล้วคุณผู้ฟังครับ คุณณเขาบอกว่ายายแกตะโกนเสียงดังมากเลย แต่ว่าญาติๆที่นอนอยู่ในโถงกลางบ้านไม่มีใครตื่น ไม่มีใครขยับ เหมือนกับว่าทุกคนถูกวางยาสลบกันหมด ในตอนนั้นคุณณเองก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ ดีหน่อยที่ตัวเขาถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆ ให้เข้าวัดเข้าวา แล้วก็นึกถึงพระนึกถึงเจ้า คุณณก็เลยนึกถึงพระที่คอ พระที่เขาใส่บูชาอยู่ทุกวัน ซึ่งพอคุณณคิดถึงพระที่คอแบบนั้น ไม่นานนัก เรื่องมหัศจรรย์มันก็เกิดขึ้น เพราะว่ามันเหมือนกับว่ายายวานแกร้อนตัวหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ เหมือนแกเอามือไปจับโดนไฟร้อนๆ เพราะว่าคุณณบอกว่ายายแกสะบัดมือออกจากมือคุณณ แล้วก็ค่อยๆเดินถอยหลังกลับไป เดินถอยหลังแบบเก้ๆกังๆแบบไม่มองทางด้วย เหมือนคนหลังค่อมๆ แล้วก็พยายามเดินถอยหลังด้วยขาที่ไม่ค่อยมีแรง และจนท้ายที่สุด ภาพสุดท้ายเลยที่คุณณเห็นก็คือยายแกไปฟุบนอนอยู่ที่แคร่ของตัวเอง แล้วมันก็มีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาคลุ้งไปหมด โดยที่ในตอนนั้นคุณณเองก็ยังขยับตัวไม่ได้นะครับ คุณณชายตามองไปที่แคร่ของยายวาน แล้วก็เห็นว่ายายแกดิ้นไปดิ้นมา เหมือนว่าแกกำลังทุรนทุรายกับอะไรสักอย่าง และจนท้ายที่สุด ยายแกก็กรี๊ดเสียงดัง พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าที่ตลบอบอวนโถงบ้านไปหมด ซึ่งนั่นแหละครับ มันคือภาพสุดท้ายก่อนที่คุณณจะสลบไป เรียกว่าสลบได้ไหม คุณณเขาบอกว่าจริงๆแล้วตามทางการแพทย์นะ เรียกว่าหมดสติดีกว่า เพราะว่าคุณณเองเหมือนกับว่าสติสัมปชัญญะมันขาดช่วงไป มารู้ตัวอีกทีนึงก็คือในตอนเช้าแล้วครับ แม่คุณณมาสะกิดเรียก แล้วก็บอกให้คุณณตื่น ตื่นเพราะว่าที่บ้านมีเรื่องสำคัญ เรื่องนั้นก็คือยายทวดเสียชีวิตแล้ว ซึ่งจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับคุณผู้ฟังมันก็ตรงตามที่ลุงสัปเหร่อแกเล่าให้คุณณฟังเลย เหมือนกับพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะ พูดปุ๊บในคืนวันนั้นยายแกก็เสียเลย เพราะว่าลุงแกบอกว่าไม่เกินสองวันพระใช่ไหม พอดีครับวันนั้นเป็นวันพระพอดียายแกไปพอดี แล้วมันก็เหมือนกับว่ายายแกเนี่ยต้องการคุณณเป็นตัวตายตัวแทน หรือไม่ก็เป็นทายาทสืบต่ออะไรสักอย่างหนึ่ง และยายแกก็จะลงมือในวันพระวันนั้นนั่นแหละ วันที่คุณณเขาฝัน คุณณเขาบอกผมนะว่าไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี ขอเรียกว่าฝันแล้วกัน ซึ่งจนท้ายที่สุดครับ พอหลังจากจบงานของยายวาน ตอนที่เผาร่างแกเนี่ยมันก็มีอะไรแปลกๆเหมือนกันนะ เพราะว่าลุงสัปเหร่อแกบอกว่าปกติแล้วถ้าเป็นคนทั่วไปนะ ถ้าเจอไฟเผาร่างงานฌาปนกิจเนี่ยไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้ว ทุกอย่างจะเป็นเถ้าไปหมด แต่ยายวานตับไตไส้พุงแกบางส่วนยังอยู่ เหมือนกับว่ามันไหม้ไม่หมดครับคุณผู้ฟัง มันจะเป็นชิ้นส่วนอวัยวะที่มันดำสนิท มันไม่ได้เป็นผงไม่ได้เป็นขี้เถ้า ลุงสัปเหร่อแกก็เลยมาสะกิดเรียกให้คุณณไปดูเนี่ยแหละ ลุงแกบอกว่าหมอดูเอาไว้นะ ถ้าเกิดวันไหนถ้าไปเจอคนไข้ที่มีอวัยวะแบบนี้เนี่ย ลุงสัปเหร่อแกแนะนำว่าให้หมอออกห่างๆเลย เพราะว่าถ้าไม่ใช่คนไข้คนนั้นเขาเล่นของ มันก็แสดงว่าคนไข้คนนั้นมีผีสิง หรือไม่ก็ปอบแฝงร่างเหมือนยายวานเนี่ยแหละ ซึ่งพอคุณณเขาฟังถึงตรงนี้ครับ ตัวเขาก็ตกใจใหญ่ พยายามถามลุงสัปเหร่อไปว่าลุงหมายความว่ายังไงนะ ซึ่งจริงๆแล้วลุงแกบอกว่าลุงแกก็ไม่ได้อยากเล่าหรอก เพราะว่าเล่าไปญาติๆของยายวานก็ไม่เชื่ออยู่ดี เหมือนกับลุงแกลืมเนาะว่าจริงๆแล้วลุงแกก็คือญาติยายวานนั่นแหละคุณผู้ฟัง ลุงแกบอกว่าสมัยก่อนตั้งแต่รุ่นทวดรุ่นสามีของยายวานแล้ว สามีของยายวานเนี่ยเหมือนกับว่าเขารับดูดวงครับคุณผู้ฟังตั้งแต่สมัยทวดของทวดอีกทีนึงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ลุงสัปเหร่อแกบอกว่าสมัยนั้นลุงแกยังเป็นเด็กอยู่เลย แล้วทีนี้เหมือนกับว่าสามีของยายวานเนี่ยแกเป็นหมอดูที่ดูดวงค่อนข้างแม่นครับ แต่ไม่มีใครรู้นะว่าแกแม่นเพราะอะไร จนท้ายที่สุด พอลุงสัปเหร่อแกโตขึ้นมาหน่อยแกก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละ ที่สามีของยายวานแกดูแม่น เพราะแกใช้ไสยศาสตร์ในการดู แล้วพอมันเป็นแบบนั้นครับ พอสามีของยายวานแกตายไป สามีแกก็เหมือนกับว่าแกถ่ายของทุกอย่างรวมถึงผีที่เลี้ยงเอาไว้ให้ยายวานด้วย ซึ่งผีที่ว่านี้เนี่ยเขาก็ไม่รู้นะว่าเป็นผีอะไร แต่ลุงสัปเหร่อแกบอกว่าถ้าให้เดามันก็คือผีปอบเนี่ยแหละ แล้ววันหนึ่งครับ พอของพวกนี้เนี่ยไปอยู่ที่ยายวานใช่ไหม ไอตอนที่ยายแกยังมีแรงยังเป็นสาวๆ ยายแกก็หาของกินเองได้ แต่จนท้ายที่สุด พอยายแกแก่ชราแล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง ยายแกก็เลยออกไปหาของกินเหมือนแต่ก่อนไม่ได้ แล้วก็มาคอยแอบกินของสดในตู้เย็นเนี่ยแหละ และพอวันหนึ่งที่ร่างกายมันแก่ชรามากๆครับ ไอ้ผีปอบหรือว่าวิญญาณที่สิงอยู่ด้านในตัวยายวานมันไม่มีอะไรกิน มันก็จะเริ่มกินอวัยวะภายในของยายแกเนี่ยแหละ จนกระทั่งร่างกายสังขารของยายแกตั้งอยู่ไม่ได้ ปอบหรือว่าผีในร่างของยายวานก็เลยจำเป็นจะต้องหาร่างใหม่ ซึ่งร่างนั้นที่มันหมายปองก็คือร่างของคุณณที่เป็นทายาทห่างๆของยายแกนั่นแหละ ลุงสัปเหร่อแกบอกนะครับว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันอยู่ที่ดวงด้วยเนาะ ต้องดวงสมพงษ์กันจริงๆถึงสามารถรับช่วงต่อกันได้ ไม่ใช่ใครก็ได้ตามที่โบราณเขาว่ากันไว้ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้มันคือเรื่องราวที่คุณณเขาเจอแล้วก็แหวกทุกวิทยาศาสตร์ที่เขาเรียนมาเลย หมอณเขาบอกครับว่ามันแปลกมากตั้งแต่ยายแกเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้ววันๆกินได้แต่น้ำข้าวต้มแล้ว ถ้าแบบนั้นเนี่ยร่างกายอยู่ได้ไม่นานหรอกครับ แต่ยายแกอยู่มาได้ตั้งสามปี แปลกมากๆเลย และคุณนะเขาก็ยังบอกผมอีกนะครับว่าตั้งแต่ยายแกเสีย พอครบร้อยวันคุณนะก็มางานยายอีกครั้งหนึ่งและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีโอกาสกลับมาที่สุโขทัยแล้วครับเพราะว่าคุณนะเรียนหนัก และพอเรียนจบปุ๊บก็ต้องไปทำงานใช้ทุนที่โรงพยาบาลทันทีไอตอนที่ทำงานนี่ยิ่งหนักเลยไม่มีเวลาแม้แต่จะกินข้าวเลยครับ และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณนะ ส่วนคุณผู้ฟังล่ะครับคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ตัวคุณเองคิดว่าสิ่งที่สิงอยู่ในร่างของยายวานเป็นผีปอบจริงๆหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ